ดูยากนิดนึงนะครับ ดูนี้เนาะ ก็คือมีเหมือนกันอยู่แล้ว อันนี้จะอธิบายฟังแล้ว ก็คือ กัลวานอมิเตอร์ ไอ้ตรงไหนที่มันมี6เหมือนจะมี60อยู่ด้วยไอ้60โอห์มเลยนะเอาทิ้งไปนะ ตรงนั้นไม่มีนะครับ ถ้าสไลด์มันมีเอา60โอห์มนะทิ้งไปนะครับ มันไม่มีนะครับ รูปมันพอดีจะลืมลบทิ้งนะครับ ลองดูนะครับ กัลวานอมิเตอร์ใช่ไหม ต้องการวัด โวลต์สูงสุดให้ได้เป็น V ใช่ไหมครับ V ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ VG บวก VRS ใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมว่ากระแสสูงสุดที่มันเป็นไปได้เนี่ยขอโทษกระแสสูงสุดในวงจรที่มันจะไหลได้มันก็คือ IG เท่านั้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้น V สูงสุดก็เท่ากับอะไรครับ VRS ใช่ไหมบวก VG ใช่ไหมครับ แต่ VRS ก็คือ IGRS แล้วก็ VG คือ IGRG ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น หา RS ใช่ไหมมันก็คือย้ายสมการใช่ไหมครับ มันก็จะได้เป็นอะไรครับ RS ก็มีค่าเท่ากับ V หารด้วย IG ลบ RG นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ เอามาต่อใช่ไหมครับ ต่อแบบ อนุกรมใช่ไหม โดยที่กระแสสูงสุดในวงจรที่ดัดแปลงแล้วเนี่ย มันก็คือต้องเป็นกระแสของอะไรนั่นเอง กัลวานอมิเตอร์นั่นเองนะครับ โอเคนะ นี้มีตัวอย่างหนึ่ง
ไม่ได้ว่าอะไรอะไร มา แม่ง
ฮะ
ม.2 อ่ะแล้วแบบ ไม่ไหวแล้วอ่ะใส่แว่นเถอะแม่ง มองไม่เห็น
มีตัวอย่างหนึ่งตัวแล้วก็การบ้านหนึ่งข้อครับ
เอามาแล้วเหรอ โอ้ โห
เฮ้ยอะไรอันนี้ตัวอย่างใช่ไหมยังไม่ใช่การบ้านนะตัวอย่างก็คือ ตอนนี้เนี่ย กัลวานอมิเตอร์มีความต้านทานเท่าไหร่10,000 โอห์มใช่ไหม มีความต่างศักย์เท่าไหร่100 โวลต์อาจารย์ถามว่ากระแสสูงสุดของกัลวานอมิเตอร์เป็นเท่าไหร่ I เท่ากับเท่าไหร่ VG หารด้วย RG ใช่ไหม ถูกป่ะมันก็คือ100หารด้วยเท่าไหร่ 10,000 ใช่ไหมครับ ต้องการดัดแปลงให้อ่านศักย์ได้เท่าไหร่400ใช่ไหม เดิมอ่านได้เท่าไหร่ครับ100ใช่ไหมครับดัดแปลงให้อ่านได้400มันก็คือ IR ตัวใหม่ที่เราเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมาเป็นไงครับเอามาแบกรับ300โวลต์ที่มันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เอามาแบกรับ300โวลต์ที่มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ งั้นต่อแบบอนุกรมใช่ไหมครับถูกป่ะต่อแบบอนุกรมใช่ไหม ต้องการ400โวลต์แล้วมี IG ใช่ไหม อย่าลืมว่า V เท่ากับ VRS บวก VG ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่า VRS ก็คือ IGRG ใช่ไหม แต่กรณีนี้เนี่ยอาจารย์ไม่ได้ใช้ VG เท่ากับ IGRG เพราะอาจารย์รู้ VG อยู่แล้ว VG ตอนนี้เท่าไหร่ V กัลวาโนมิเตอร์ เท่าไหร่ครับ100ใช่ไหมครับถูกป่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ IG RS มีค่าเท่ากับ V ลบ VG ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น IS ก็คือ V ลบ VG หารด้วย IG ใช่ไหมครับ เรารู้ IG ใช่ไหม IG ก็คือ VG หารด้วย RG ใช่ไหมครับมันก็คือได้100หารด้วย10,000มันก็คือได้ประมาณ10มิลลิแอมใช่ไหม นะครับพอได้10มิลลิแอมปุ๊บนะก็หา IS ได้ทันที แล้วก็ได้400ลบ100หารด้วย 0.01 ก็คือ 30,000 โอห์ม หรือ30กิโลโอห์มนั่นเองครับ เพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมความต้านทาน ตอนนี้เราก็หมดเรื่อง ไฟฟ้ากระแสตรงนะ จริงมันมีอะไรให้เรียนเยอะแต่ว่าก็ โดยพื้นฐานก็เอาแค่นี้พอก่อนนะ จดเสร็จยังเสร็จแล้วเนาะ ยังไม่เสร็จเหรอครับ เดี๋ยวอาจารย์อย่าเพิ่งรีบไปมีการบ้านให้หนึ่งข้อ จดการบ้านไปด้วย
ไม่มีอะไรเราอะ ทั้งวันเลย สวีทั้งวันเลย โอ้โหโจทย์ยาว แล้วแบบข้อเดิมกี่ข้อเนี่ยสามข้อ
ออกแรงหน่อยใช่ไหม
นี่กันสองข้ออยู่ไม่ทำ
อันนี้มันต้องหาสองคันนะครับเอาทั้ง แอมมิเตอร์และโวลต์มิเตอร์มารวมๆกันนะ ลองไปทำดู แล้วก็ เสร็จแล้วก็ ใครเสร็จแล้วก็ เชิญได้ครับ เป็นไงเรื่องไฟฟ้ากระแสตรงยากไหม ยังยากอยู่เหรอนะง่ายต้องง่ายได้แล้วใช่ไหม ต้องง่ายได้แล้วใช่ไหม ก็ใคร ไม่เข้าใจนะครับก็หลังจากคาบแต่ละทุกคาบนะครับก็มาถามอาจารย์ได้นะหรือว่าถ้าไม่สะดวกก็ ไปถามที่ห้องพักก็ได้หรือว่าเจอตรงไหนก็ถามได้ครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากไปพบก็ส่งอีเมล มาก็ได้แต่อาจารย์แนะนำว่ามาพบดีกว่ามันจะได้อธิบายกันได้ คะแนน midterm อาจารย์ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจารย์เขาตรวจเสร็จยังเดี๋ยวอาจารย์ลองมาถามให้ที่หน้าอาจารย์จะถามให้ อยากรู้ยัง
ยาก
อยากรู้แล้วใช่ไหม
เตรียมดอก
ทำได้ไหม midterm อ่ะ
เตรียมดอก
ไม่ได้แกว่งหัวเป็นแถวเลยเว้ย
ไม่ทำ เตรียมดอก โอ้โหแล้วไอ้ดอกมันไม่ต้องอยู่แล้วครับ จริงทำ เช็คกับเพื่อนถูกหมดเราไม่เหมือนตลอดนะเราไม่เหมือนกัน
ใครเสร็จแล้วก็เชิญได้ครับแล้วก็เจอกันวันอังคารนะครับ อย่าลืมกันบ้าน